สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอ iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับผม iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับมี สอง สีให้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Mystic Black นะครับผมหรือ Nether Green นะครับสีสันเนี่ยทั้งคู่เนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมและฝาหลังเนี่ยมีประกายระยิบระยับด้วยครับความบางของตัวเครื่องนะครับผมจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับผมสามารถรองรับได้ สอง ซิมนะครับผมจะใส่เป็น หนึ่ง ซิม หนึ่ง เมมก็ได้นะครับผมหรือใส่ได้ สอง ซิมเลยทั้งคู่เนี่ยรองรับ ห้าจี ด้วยนะครับผมในส่วนของตัวสัญญาณครับต่อมาครับผมตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมมีแจ็ค Audio สามจุดห้า ด้วยนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแบบเสียบสาย และที่สำคัญเนี่ยในการชาร์จเนี่ยเป็น Type C ด้วยนะครับผม Fast Charge สี่สิบสี่ วัตต์นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด หกพัน มิลลิแอมป์นะครับผมเครื่องตัวนี้เนี่ยกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับด้วย ไอ พี หกสี่ นะครับผมไปกันในส่วนตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวกล้องตัวนี้นะครับมาพร้อมกับความชัดเมนหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับผม เอฟ หนึ่งจุดแปด บวก อี ไอ เอส กันสั่นครับเลนส์ depth นะครับผมอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ และกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ห้า ครับผมในส่วนของเรื่องการถ่ายภาพนะครับผม แซด เก้า เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ยก็ไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนเลยนะครับผมต่อมาครับผมจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับผมหน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้วครับผม refresh rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับและค่าความสว่างเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพัน nit กันเลยทีเดียวนะครับผมหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอถนอมสายตาครับผมมี ดี ซี Dimming ด้วยนะครับจะทำให้สายตาของเราเนี่ยไม่เมื่อยล้านะครับเวลาที่เราเล่นไปนานๆและที่สำคัญเนี่ยกรองแสงสีฟ้าด้วยนะครับผมได้รับการรองรับจาก ที ยู วี Radiant ด้วยนะครับในการกรองแสงสีฟ้าเนี่ยทำให้เราไม่ปวดตาเช่นกันครับผม
ต่อมาครับมากันที่ระบบปฏิบัติการกันบ้างดีกว่านะครับผมระบบปฏิบัติการตัวนี้จะเป็น Funtouch โอ เอส สิบสี่ นะครับผมและก็ตัว ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับเป็น ซี พี ยู Octa Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ กันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็น แรม แปดบวกแปด นะครับแล้วก็ Storage อย่างตัว ROM เนี่ยให้มากันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกันเลยทีเดียวครับผมโอเคครับมากันเรื่องในการถ่ายภาพกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวถ่ายภาพอย่าง หนึ่ง เอ็กซ์ ของเรานะครับจะเป็นการถ่ายภาพแบบปกตินะครับด้านข้างเนี่ย สอง เอ็กซ์ ก็จะเป็นการซูมเข้าไปด้านในนะครับผมแล้วก็ยังสามารถขยายได้สูงสุดถึง สิบ เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวนะครับในการซูมของตัวภาพครับผมเก็บรายละเอียดระยะใกล้ได้อย่างครบถ้วนแล้วนะครับต่อมามากันที่การถ่ายภาพบุคคลกันบ้างดีกว่านะครับผมในการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์และฟิลเตอร์ให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสไตล์ครับฟิลเตอร์นะครับผมเอฟเฟกต์แสงนะครับผมที่มีให้เราเลือกเนี่ยเยอะกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับหรือ custom ได้นะครับความสวยความงามท่าทางต่างๆนะครับผมสำหรับคนที่ถ่ายภาพไม่ค่อยเก่งนะครับก็จะมีท่าทางแนะนำให้ด้วยและอีกที่สำคัญนะครับผมก็ยังมีโหมด bokeh ด้วยนะครับในการถ่ายภาพชัดหลังละลายด้วยนะครับผม ก็ทำให้ภาพเนี่ยออกมาสีสันเนี่ยสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ในการถ่ายภาพเวลากลางคืนนะครับผมหรือการถ่ายภาพที่แสงน้อยเนี่ยอันนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสไตล์ให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยนะครับผมก็เหมาะสำหรับสถานการณ์ต่างๆนะครับผมในการถ่ายภาพครับโอเคครับต่อมาเนี่ยมาดูกันที่ผู้ช่วยกันบ้างดีกว่าครับในการถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะมีอัตราส่วนขนาดต่างๆให้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้านะครับผมหรือเต็มจอครับ
ก็จะมีลูกเล่นเนี่ยหลากหลายรูปแบบนะครับผมทำให้ภาพที่เราได้ออกมาเนี่ยเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เราต้องการนะครับผมโอเคครับต่อมาหลังจากการเลือกอัตราส่วนแล้วนะครับผมเราก็จะไปเลือกการตั้งเวลาในการถ่ายภาพครับผมการตั้งเวลาในการถ่ายภาพเนี่ยก็เหมาะสำหรับเวลาที่เราเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับผมต้องการที่จะโพสท่าเนี่ยครับผมกลัวจะกลับไปไม่ทันนะครับผมวิ่งกลับไปตั้งท่าไม่ทันเนี่ยก็เลือกการตั้งเวลาการถ่ายภาพได้นะครับสูงสุดสิบวินาทีนะครับผมแล้วก็มีโหมดในการเลือกการแจ้งเตือนนะครับผมการสั่นนะครับการวัดระดับนะครับผมมิเตอร์นะครับหรือการเลือกตารางเก้าช่องครับก็จะทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพออกมาได้ดีขึ้นและสวยงาม smooth ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับผมจะสังเกตนะครับผมรอบๆข้างนะครับในการวัดมิเตอร์ของตัวระดับน้ำนะครับผม ก็จะเป็นตัวช่วยเนี่ยทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพออกมาได้ดีขึ้นสวยงาม smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ต่อมานะครับมากันที่การตั้งค่าในส่วนของตัวลายน้ำกันบ้างดีกว่านะครับผมลายน้ำเนี่ยเราสามารถสร้างหรือออกแบบรูปแบบต่างๆได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชื่อวันเวลานะครับผมหรือการปรับแต่งเนี่ยอันนี้เราก็สามารถเลือกได้ด้วยเช่นกันนะครับผมอ่าเราสามารถเพิ่มชื่อของเราลงไปได้นะครับผมอ่าอย่างผมเขียนว่าบอมนะครับชื่อลายน้ำนะว่าบอมชื่อผมเองนะบันทึกเนี่ยมันก็จะมีชื่อของเราเนี่ยลงไปด้วยนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูกันในส่วนของเรื่องการถ่ายวิดีโอกันบ้างดีกว่านะครับผมการบันทึกวิดีโอตัวนี้จะสามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุดถึง โฟร์ เค สามสิบ frame rate กันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับกล้องหลังนะครับแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับผม ก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างครบถ้วนนะครับเพราะสำหรับสาย production ก็ได้นะครับหรือสายแม่ค้าก็ได้นะครับที่ชอบไลฟ์สดนะครับผมการเซตของตัววิดีโอครับเราก็มีสัดส่วนต่างๆให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น สิบหกต่อเก้า หรือมุมกว้างของตัววิดีโอนะครับผมก็มีฟังก์ชันให้เลือกเช่นกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมเพิ่มเติมเนี่ยเราก็ยังสามารถเลือกไม่ว่าจะเป็นความละเอียดสูงสุดนะครับผมพาโนรามาถ่ายเอกสารนะครับผม slow motion นะครับ time lapse โหมด pro นะครับผมหรือ live photo นะครับอันนี้เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวกับ iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผมครบเครื่องทุกเรื่องกล้องเลยนะครับโอเคครับไปกันที่โหมดต่อมากันบ้างดีกว่านะครับผมอย่างการดูวิดีโอออนไลน์บนแอปพลิเคชัน YouTube นะครับผมก็จะทำการ test วิดีโอนะครับผม test ในส่วนของตัวจอภาพนะครับผมแล้วก็ตัวระบบเสียงนะครับตัวนี้เนี่ยระบบลำโพงคู่นะครับผมพลังสตูดิโอนะครับผมจะอยู่ที่ สาม
ามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะลองเปิดภาพนะครับผมไฟล์วิดีโอเนี่ย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมดูนะครับผมเปิดตัวไฟล์นะครับและฉายบนจอภาพตัวนี้นะครับจะสังเกตว่าตัวภาพและสีสันเนี่ยดู smooth มากเลยนะครับผมเพราะว่าจอภาพตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับและให้ค่าความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน nit กันเลยทีเดียวครับสังเกตที่ตัวจอภาพดูครับ ทั้งภาพและเสียงเนี่ยก็ทำงานได้อย่างเต็มที่และเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ต่อมาครับผมมากันในส่วนของตัวโหมดการเล่นเกมกันบ้างดีกว่าครับ เมื่อเข้าสู่โหมดเกมนะครับผมจะเข้าสู่ Ultra Game Mode เลยนะครับผม เมื่อเข้าสู่ในส่วนของตัวเกมแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถปรับความสมดุลของตัว ซี พี ยู และตัว จี พี ยู ได้ด้วยนะครับผม มีโหมดต่างๆให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น e-sport Mode นะครับผม การเปลี่ยนเสียงนะครับ การโทรเบื้องหลังนะครับผม การปิดการแจ้งเตือน การปฏิเสธสายนะครับ การควบคุมความเคลื่อนไหวนะครับผม การล็อกค่าความสว่างนะครับ และก็มีโหมดอื่นๆเนี่ยให้เลือกหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เล่นเกม stream เกมนะครับผม หรือจะปล่อยบอทเกมเนี่ย อันนี้เนี่ยก็มีโหมดให้เราเซตฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆเนี่ยได้อย่างครบถ้วนนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันในส่วนของตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ผมก็จะเซตทุกอย่างเนี่ยไว้สูงสุดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวภาพนะครับ การแสดงผลหรือ เอฟ พี เอส นะครับผม สังเกตว่าตัวเกมเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ frame rate นะครับผม อ่ะมาดูตัวอย่างของตัวภาพนะครับ ตัวภาพนะครับผมก็มีสีสันที่สวยงามนะครับผมและในการเล่นเกมเนี่ยก็ยังไหลลื่นนะครับผมไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกเลยนะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆข้างของตัวเกมนะครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นสีสันของตัวเกมและตัวหญ้าเนี่ยก็ให้รายละเอียดได้อย่างครบถ้วนครับ พอเล่นไปนานๆเข้านะครับผมระบบในการจัดการของตัว ซี พี ยู และตัว จี พี ยู เนี่ยก็ปรับได้อย่างสมดุลมากๆเลยนะครับผมในการเล่นเกมแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเล่นไปนานๆก็ไม่ร้อนด้วยนะครับผมอ่าใครที่กำลังสนใจ iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ นะครับผมก็เข้ามาดูกันได้นะครับที่ vivo Shop ทุกสาขานะครับผมหรือช่องทางออนไลน์อื่นๆต่างๆนะครับผม